ประวัติบริษัทในเครือเภตรากรุ๊ป เกี่ยวกับบริษัทในเครือเภตรากรุ๊ป มีจุดเริ่มต้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จากธุรกิจโรงสีของครอบครัวเพตรา ชื่อโรงสีไฟดำรงชัยวัฒนา หรือที่รู้จักกันในชื่อจีนว่า โรงสีฮั่วเซ่งเฮง ซึ่งก่อตั้งโดยคุณพ่อดำรงและคุณแม่ทองทรัพย์เพตรา และต่อมาก็ได้ขยายธุรกิจอื่นๆ อีกนับสิบบริษัท โดยใช้ระยะเวลาไม่มากนัก ในการเจริญเติบโตดังกล่าว คุณอนันต์เพตราได้เป็นตัวจักรสำคัญที่ผลักดันร่วมกับพี่น้องท้องเดียวกันทั้งหมด สิบสาม คน จนกระทั่งบริษัทในเครือเภตรากรุ๊ปได้เป็นปึกแผ่น มีบริษัทในเครือมากมายถึง สิบเจ็ด บริษัท โดยแบ่งออกเป็น สาม ประเภทหลัก คือ หนึ่ง ธุรกิจปั๊มน้ำมัน สอง ธุรกิจรถยนต์มอเตอร์ไซค์ สาม ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ วิสัยทัศน์ของบริษัทในเครือเภตรากรุ๊ป คือเป็นผู้นำในธุรกิจด้านยานยนต์อันดับหนึ่งในจังหวัดปทุมธานี ผลการดำเนินงานของบริษัทเภตรากรุ๊ป ได้พิสูจน์ถึงความเป็นเลิศ โดยมีระบบการบริหารงานและบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยผลักดันให้ประสบความสำเร็จ จนกลายเป็นกลุ่มบริษัทที่อยู่ในระดับแนวหน้าของจังหวัดปทุมธานี และจะพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เภตรากรุ๊ปจึงนำนโยบายเภตรากรุ๊ปเพื่อความเป็นหนึ่ง มาใช้เป็นปรัชญาในการดำเนินงาน เพื่อเป้าหมายของความเป็นหนึ่งตลอดไป เป็นที่หนึ่งในการบริหารงานและการจัดการ เป็นที่หนึ่งในคุณภาพที่เหนือชั้น เป็นที่หนึ่งในด้านความพึงพอใจของท่านลูกค้า และเป็นที่หนึ่งในการมีส่วนร่วมของสังคม บริษัทในเครือเภตรากรุ๊ป มีจำนวนพนักงานทั้งหมด เจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน ธุรกิจแรกคือ โรงสีไฟดำรงชัยวัฒนา เริ่มก่อตั้งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เริ่มสถานีบริการน้ำมันซับบางพูน จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เริ่มธุรกิจบ้านจัดสรรทรัพย์การดา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ เมอร์เซเดส-เบนซ์ ศูนย์บริการมาตรฐาน ศูนย์ซ่อมตัวถังและสีมาตรฐาน ใช้ชื่อ เบนซ์เพตรา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์มาสด้า ศูนย์บริการมาตรฐาน ศูนย์ซ่อมตัวถังและสีมาตรฐาน ใช้ชื่อ มาสด้าเพตรา จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์โตโยต้า ศูนย์บริการมาตรฐาน และศูนย์ซ่อมตัวถังและสีมาตรฐาน ใช้ชื่อ Toyota petra จากนั้นเริ่มธุรกิจรถเช่าระยะสั้นและระยะยาว ใช้ชื่อเพตราคาร์เรนท์เซ็นเตอร์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับการแต่งตั้งจากบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทย ให้เป็นตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ใช้แล้วคุณภาพดี โตโยต้าชัวร์เพตรา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เริ่มธุรกิจสถานีบริการน้ำมันปตท.และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มธุรกิจใหม่ ศูนย์บริการมาตรฐานเบนซ์เพตรา ณ จังหวัดอยุธยา กิจกรรมเพื่อสังคมบริษัทในเครือเภตรากรุ๊ป เภตรากรุ๊ปยังตระหนักเสมอถึงภารกิจสำคัญ นั่นคือการรับผิดชอบและการเสริมสร้างสังคมอย่างเต็มกำลัง ด้วยความสำนึกที่เป็นคนไทย และเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย เภตรากรุ๊ปจึงริเริ่มสนับสนุนโครงการเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องตลอดมาอันได้แก่ การส่งเสริมการศึกษา การส่งเสริมด้านการศึกษาต่างๆ ที่เภตรากรุ๊ปได้สร้างขึ้น เพื่อส่งเสริมเด็กและเยาวชนที่มีความตั้งใจที่จะศึกษา มีความประพฤติดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ และช่วยพัฒนาเด็กและเยาวชน โตขึ้นมาเป็นคนดีของสังคมต่อไป จัดตั้งกองผ้าป่าเพื่อการศึกษา โรงเรียนอนุบาลปทุมธานี โครงการมอบทุนการศึกษาและทุนอาหารกลางวัน กิจกรรมเพตราก็อตทาเลนต์ประกวดความสามารถพิเศษของเด็กนักเรียน สร้างเสาธงให้กับโรงเรียนวัดเชิงท่า มูลค่าในการก่อสร้าง สองแสนห้าหมื่น บาท มอบทุนการศึกษาให้กับบุตรหลานของพนักงาน จัดอบรมเยาวชนในพื้นที่อำเภอลาดหลุมแก้ว เข้าค่ายณวัดป่าไขแสงธรรมาราม สร้างอาคารเรียนให้กับโรงเรียนวัดฉาง มูลค่าในการก่อสร้าง สองล้านห้าแสน บาท มอบอุปกรณ์การเรียนการสอน สนับสนุนวงดุริยางค์ตามโรงเรียนต่างๆ พาเด็กนักเรียนไปทัศนศึกษา ชมโขนพระราชทาน ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งชาติ กิจกรรมส่งเสริมด้านการกีฬา กิจกรรมส่งเสริมด้านการกีฬาได้จัดทำขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในชุมชนใกล้เคียง มีกิจกรรมทำร่วมกัน ให้รู้จักรักและสามัคคี ห่างไกลจากสิ่งเสพติด และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สนับสนุนกีฬาพื้นบ้าน การแข่งขันเรือยาว สนับสนุนนักกีฬาตะกร้อ โรงเรียนสวนกุหลาบรังสิต สนับสนุนกีฬามวยสากล มอบเงินสนับสนุนกีฬาสี สนับสนุนกีฬากอล์ฟของนักศึกษา และสนับสนุนกีฬาฟุตบอลท้องถิ่นต่างๆในจังหวัดปทุมธานี กิจกรรมส่งเสริมทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมส่งเสริมทางพระพุทธศาสนา เภตรากรุ๊ปได้ทำขึ้นเพื่อทำนุบำรุง อนุรักษ์ ส่งเสริม เผยแพร่ศาสนา ให้พนักงานตลอดจนคนในชุมชน มีความรู้ ความเข้าใจ และตระหนักถึงความสำคัญของหลักธรรม และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข ทำบุญถวายเทียนพรรษา สร้างพระประธานถวายวัดต่างๆ จำนวน เก้า องค์ ถวายให้ เก้า วัด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ร่วมทำบุญและตั้งโรงทานทุกๆวันสำคัญทางศาสนา รวมแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย วัดภายในหนึ่งปี จัดทอดผ้าป่า ปล่อยปลา ปลูกต้นไม้ พัฒนาวัด ในทุกๆไตรมาสและวันสำคัญทางศาสนา สร้างวิหาร สร้างศาลา สร้างเจดีย์ สร้างถนน ให้กับวัดฉาง มูลค่าในการก่อสร้างกว่า สี่ ล้านบาท ทำบุญทอดกฐิน สร้างเก้าอี้สำหรับนั่ง ถวายให้กับวัดต่างๆ จำนวน หนึ่งพัน ตัว และร่วมปฏิสังขรณ์และบูรณะวัดต่างๆ กิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม กิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรม เป็นการทำนุบำรุง สืบสานวัฒนธรรม ประเพณี ในกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมสนับสนุน กระตุ้นและปลูกฝังเอกลักษณ์อันดีงาม ไว้ให้ลูกหลานสืบต่อไป เข้าร่วมองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี งานประเพณีสืบสานการจุดลูกหนู กิจกรรมสืบสานประเพณี เทศมหาชาติทรงเครื่อง ประเพณีวันสงกรานต์ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ประเพณีกวนข้าวทิพย์ การละเล่นพื้นบ้าน มอญซ่อนผ้า สะบ้ามอญ ม้าก้านกล้วย และการละเล่นแม่งู สนับสนุนดนตรีไทยของโรงเรียนต่างๆ และฟื้นฟูประเพณีมอญคั่ง ร้องเพลงพื้นบ้าน เพลงลำตัด เพลงรำพาข้าวสาร กิจกรรมส่งเสริมด้านคุณภาพชีวิต เป็นการสร้างรากฐานในการดำรงชีวิตของคนในชุมชนให้ดีขึ้น โดยการให้ความรู้ ความเข้าใจ ในการฝึกด้านคุณธรรม และการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข โครงการอบรมขับขี่ปลอดภัย ร่วมกับขนส่งจังหวัดปทุมธานี โครงการแก้ไขฟื้นฟูผู้ถูกควบคุมความประพฤติกระทำผิด พระราชบัญญัติจราจรทางบก กิจกรรมครอบครัวอบอุ่น โครงการโลหิตคืนชีวิต โครงการอบรมปัญหายาเสพติด และตรวจเช็คสุขภาพประจำปี